อ่านะครับ
ครับผมตัง
นก หรือว่ากิงกะลาหรือว่ากินนารีนะครับ
ครับผม
เป็น นกที่ มีตำนานว่าปางเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จจากสวรรค์ชั้นตาวติงสา นะครับสัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับทั้งหลายนะครับก็ป้ากันมาตอนหับพระพุทธเจ้า ซึ่งในนั้นก็จะมีนกกินนารีหรือว่ากิ่งกะลานะครับ
ครับผมกิงกะลานี่มาจากคำบาลีเนาะครับกิงนระ
กินนารา
นะครับ
กินนาระอีเนาะ
กิงนระกิงแปลว่าอะไรนะครับ
คนอะไร
นระก็แปลว่าคนคนอะไรนะครับ คนอะไรมีปีก
เรียกว่ามหาสีทศเรียนทำเครื่องประโยค
ครับผม อันนี้เป็นนักธรรมจัตวาก็นะผมไม่ได้มาอู้อีนี่นะ
อืม เอามือว่าไป
ครับผม พอได้พอหันกันง่ายๆนะครับฟ้อนนกกิงนี่นะครับ
งดงามแล้วก็แบบต้นฉบับนะครับเนาะ
ครับผม จะพอได้นี่ต้องมืนตาก่อนนะ
โอ้
เพราะนี่บหันเลยอะ
งดงามนะครับพระครูสั่งคำ มีความอ่อนช้อยนะครับ งดงาม นะครับสมกับที่เป็นพ่อครูผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านศิลปะวัฒนธรรมพี่น้องไทยเฮานะครับ
ครับผม กำเดียวก้านกเซตประคุก็จะมาก้าแล้วต่อเนาะครับก้าแล้วเซตก็จะก้าไม่ค่อนต่อเขาสามรายการรวดเลยเนาะครับ
เอ็นดูพ่อครูนะครับเนาะ นะครับ นกกินนารา
ครับผมแต่ก่อนที่จะฟ้อนกันเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้น
นะครับออกวานะห้องออกวา
ออกว่าเท่านั้นนะครับ
ออกวาก็คือเป็นวันที่ เป็นวันพระพุทธเจ้าเนาะเปิด
ออก เป็นวันที่ออกพรรษา
ก่อนออกพรรษานะครับ
ครับพระเจ้าก็ไปเตศโทษพระมารดานะครับบนสวรรค์จ้านตาวติงสาจ้านดาวดึงเนาะ แล้วแล้วก็ลวดแปลงคันไดแก้วคันไดแสงนะครับไต่ลงมา กูเตือจะมีเต้น เป็นคู่กันคืออย่างครับเป็นแมงขาวๆเนี่ยนะจะหันแมงนี้
อ๋อมีเพชรด้าครับ
โอ้
โตนะครับโตเนี่ยก็คือ
โตก็คือใหญ่ใช่ไหม
แพะภูเขานะครับ
อ๋อครับ เนี่ยนะครับคนว่าจะได้มางานเดียวเนี่ยนะ
เพื่อได้กลับไม้กู้กันนะครับแรกๆก็จะเตี้ยนะครับ ลุกนะครับ
ครับผมก่อตั้งเป็นซักหิมพานต์นะครับโตตอนนี้เขามีสองตัวนะครับอยู่ข้างแต่ว่ามาฟ้อนเตือมาได้ ถ้าพอไปบนเวทีนะครับอ่าโจโจขอเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับ งดงามที่สุดนะครับ